ประมาณวันพรุ่งนี้เย็นๆเดี๋ยวมันจะมีฝนอย่างเนี้ยอย่างหนูเนี่ย
我一直有一个心愿，你从来不知道。
เสียงมันจะหาย นะคะ เป็นไปได้นะคะ คุมไปนิดหนึ่งเดี๋ยวจากตรงนี้ค่ะเราไปรับประทานอาหารกัน
我们的每个情人节在烟花旁拥抱。
นะคะแล้วก็หลังจากนั้นเราจะเดินทางไปอีก1 ชั่วโมงเพื่อที่จะไปขึ้นเขาศีรษะ นะคะ
我怀疑越期待永远就越是得不到。你却总给我小安慰和心疼的微笑。
แล้วก็หลังจากนั้นนะคะเดี๋ยวไปนั่งกระเช้าชมบรรยากาศ มีใครกลัวความสูงไหมคะ ลงกระเช้าลงมาอีก 25 หยวน นะฮะอันนี้เดี๋ยวบอกไว้ก่อนนะคะ
我不吵，
แล้วก็ที่สำคัญค่ะนะคะเดี๋ยว
你也不闹，
ให้สมาชิกนะคะไปได้สัมผัสนะคะเขาบอกว่ามาคุนหมิง
好不好？
ใครที่เพิ่งมาครั้งแรกให้ขึ้นเขาสีซานเพราะว่าเนื่องจาก
就让这两根红色蜡烛陪我们一起唱。
เขาเรียกว่าเดินทางมาถึงคุนหมิงอย่างแท้จริง นะแต่ก่อนที่จะไปขึ้นเขา
Love you, it's easy 'cause you're beautiful.
กองทัพต้องเดิน ด้วย ไม่หิวไม่หิวก็ต้องทานนะคะเดี๋ยวไปทานข้าวกันก่อนแล้วหลังจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราค่อย
And love you, it's all I wanna do.
แบบ นะคะเขาเรียกว่า ไป หาแป้งโทษใช่ไหมคะ
Love you, is more than just a dream come true.
ชื่นบานสลาเริงอยู
Everything that I do,
่ทุกผู้ทุกนาม
it's all I wanna do.
อันควา มกลมเกลียวนั้นเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี
我一直有一个心愿，你从来不知道。
หนาวยังไงคะปาลีหนาว พี่ใหญ่หนาวยังไงคะ
我们的每个情人节在烟花旁拥抱。
หนาวยังไงคะ พี่ต่ายหนาวยังไงคะ
我怀疑越期待永远，就越是得不到。你却总给我小安慰和心疼的微笑。我不吵，你也不闹，好不好？就让这两根红色蜡烛陪我们一起唱。Love you, it's easy 'cause you're beautiful.
หนาวไงคะ
And love you,
สอง นะคะก็คือ จำลองทะเลสาบคุนหมิง
it's all I wanna do.
นะคะไปไว้ที่นู่นค่ะ ทะเล ชวังฤดูร้อนที่เหอหยง นะคะเป็นแถวปักกิ่ง
It's more than just a dream come true.
และหลังจากนั้นเนี่ยทำจำลอง เลย พอจำลองเสร็จเรียบร้อยบนเขาเนี่ย
Everything that I do,
ความสูงจะอยู่ในระดับประมาณ 4,000 กว่า
it's all I wanna do. La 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 la
ค่ะเราจะนั่งกระเช้าแล้วค่ะขึ้นเขาซีซานกันค่ะคู่แรกประเดิมไปเลยค่ะป้าอีของเราค่ะ มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะช้อนตูดปัง ถัดไปจ้า มาจากสู้สู้ มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะนั่งเลยค่ะช้อนตูดช้อนตูดวิฮิ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย คู่ที่สามมาจ้า ป้าหนงลุงใหญ่จ้า กระเช้ากำลังตีโค้งมาแล้วค่ะ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าช้อนตูดจ้าช้อนตูดจ้าอุ้ยฮิ ที่สองของเราค่ะน้องไฟค่ะมาแล้วค่ะช้อนตูดวิฮิไปแล้วค่ะ รองอันดับหนึ่งรองอันดับสองของเราค่ะไม่ใช่ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า วิ
我一直有一个心愿，你从来不知道。我们的每个情人节在烟花旁拥抱。我怀疑越期待永远，就越是得不到。
นี่นะคะ ขึ้นกระเช้าซีซานค่ะมาแล้วค่ะ โชเฟอร์ของเรานะคะ ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลมาแล้วค่ะว้า
你却总给我小安慰和心疼的微笑。
รอดับสองเราจ้าโยโหหนาวยังไงคะหนาวยังไงคะหนาวยังไง
我不吵，你也不闹，
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้ากระเช้าเลยช้อนตูดวิ
好不好？就让这两根红色蜡烛陪我们一起唱。Love you,
วิวสวยดูเด็กก่
it's easy
เอาอันนี้วิดีโอเหรอ
อนวิโอ
'cause
เอาแล้วทำไมไม่บอกว่าวิดีโอว่ากูจะได้
ครับผม เออ
โพสต์
หลังๆเห็นไหมวะ อย่ายกสูงเดี๋ยวหล่น ไหนว่าหาเจอหาแอนไม่เจอวะ ไกล อ๋อมันระยะลงอะ เย
สวยมากเลยค่ะ ตอน้นี้อยู่ที่ยอดเขาซีซานนะคะ
เย้เสียวชี้หายเลย
กว่าจะทำใจได้อะค่ะ ตอนนี้ทำใจได้แล้วค่ะ
<laughs> ไอ ว่าไงป้าปุ๊เป็นไงบ้างคะ ป้าปูได้เสียวไหมคะ ป้าปูได้เสียวไหมคะ ไม่เสียวหรอคะ เดี๋ยวพามาใหม่จ้า
我一直有一个心愿，你从来不知道。
我们的每个情人节在烟花旁拥抱。我怀疑越期待，永远就越是得不到。你却总。